เดี๋ยวเก็บภาพส่งแล้วก็เดี๋ยวเรากลับพร้อมคุณแม่นะคุณแม่เพชรรานะครับท่านจะเดินทางกลับ เห็นไหมท่านผู้ชม ท่านมาส่งแล้วก็เก็บเรียบร้อยนะท่านเพชรราชาวราชนะครับ บันไดครับคุณแม่ ค่อยๆก้าวบันไดครับ
รถมาไหมรถมารับพี่เขาไหมอ่ะ ไม่ต้องเดินกลับ
ค่อยๆก้าวครับบันไดแม่
ไม่ออกนี่ออกนี่ออกนี่ได้
ไม่ได้รถมาใช่ไหม
ตรงนู้น
หน้าวัดเดินย้อนไปขึ้นนะต้องออกไปนี่ใกล้กว่าเนี่ยใกล้กว่า
ไม่ออกไปไม่ถ้าไปศาลาตรงเนี้ยไม่ ซอยนี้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 
เนี่ย
นี่นะ
เนี่ยออก
แล้วก็จะมีคุณนันทิดาแก้วบัวสายนะแล้วก็คุณเพชราชวราชนะครับ
เนี่ย ถ้าไปออกเนี่ยต้องเดินขึ้นไปอีกถ้าออกตรงเนี้ยแต่พอดีเลย อ๋ออยู่นี่แล้วออกนี่เลยครับ รถอยู่นี่แล้ว
แฟนเก่าอันนั้นแหละค่ะ
เดี๋ยววนมารับดีกว่า
ออกมานี่แล้วไม่เหรอ
ทางไม่ดีทางไม่
เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ที่วัดธาตุทองท่านผู้ชม
รถมาเนี้ยใกล้
นะครับ วัดธาตุทอง
ข้างหน้านะหนูต้องไปข้างหน้านะ แม่เดินตามสบายนะคะไม่มีหลุมไม่มีบ่อ
นะ
ก้าวตรงกันปกติเลยแม่
มาเดี๋ยวก็กลับพร้อมคุณแม่เลย
ทะลุทางนี้ทางนี้จะไหวไหมมาได้มาเดี๋ยวแบบ
เดินย้อนรถมา
นั่นนี่ ไปดูซอยด้วยโอเคไหม
ฮะ ซอยไหน
นะครับอันนี้คุณแม่ท่านเดินนะโอ้ ท่านก็คงจะเหนื่อยมากนะคุณแม่เพชรรา เดี๋ยวรถเข้ามารับแล้วฮะท่านผู้ชม นะคุณแม่ เห็นไหมส่งคุณแม่ แม่ก็ลงเหน็บเหนื่อย7 วันแล้วอะนะท่านก็คงจะเหนื่อยเนี่ย เหนื่อย7 วันแล้วคุณแม่เพชราชาวราชท่านผู้ชม
รถเราออกแจปุ๊บเราวิ่งจะกลับบ้านเลยนะ ไม่คือทำเป็นใกล้แล้ว นั่งเบนซ์ไปเลย
นะ
คุณแม่จ๋าเหรอ
ย่อนะครับย่อ
ให้แกย่อลงนิดนึงไม่เคยนะ หัวนะหัวนะมุกดูหัวเลย
ด้วย
โอเค
ไม่ไปส่งที่ก็ได้
นะ อันนี้คุณนันทิดาแก้วบุตรสาย เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ที่วัดธาตุทองท่านผู้ชมนะครับ ร่วมส่งคุณเพชรราชวราช
ส่งนิดๆไปก่อนก็ได้